เอามาช่องพาผู้หญิงหมูไข่กันอีกแล้วสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะปอจะพาทุกคนมาทำหมึยเสค่ะ เป็นภาษากะเหรี่ยงโพรงนะคะ ซึ่งก็คือเมนูข้าวตำงานั่นเองค่ะ เราก็จะมาตำงากันก่อนนะคะตำให้ละเอียดเลยนะคะ โดยพ่อไอปอนะคะ เป็นคนตำค่ะ เพราะความอยากกินของยายนะคะ จึงเป็นเหตุสังเกตได้ ยายบอกอยากกินหมึยเสมากเลย แต่ไม่มีคนช่วยตำให้นะคะ ก็เลยเรียกพ่อมาค่ะไอปอก็โอเคเลยมาร่วมด้วยช่วยกันกับพ่อค่ะ งาละเอียดแล้วนะคะ เราก็จะตักงาขึ้นมาค่ะ ใส่ถาดนะคะไอปออยากจะบอกกับทุกคนว่าที่เราทำอยู่นะคะ บ้านพ่อกับบ้านแม่ปอเรียกไม่เหมือนกันค่ะ บ้านแม่ปอเรียกว่าหมึยเสใช่ไหมคะ ส่วนบ้านพ่ออาจจะเรียกว่าหมี่เสค่ะ บางทีปอก็ยังสับสนว่าปอควรเรียกหมี่หรือหมึยดีค่ะ เรียบร้อยค่ะ เอางาใส่ถาดก่อนนะคะ จากนั้นเนี่ยก็จะมานำข้าวเหนียวที่นึ่งไว้นะคะ ไปตำกันต่อค่ะแอปปอนั้นก็ตื่นเต้นมากเลยค่ะ จะได้กินของอร่อยวันนี้ใส่ข้าวเหนียวลงไปในครกใหญ่นะคะอันนี้ก็คือครกที่แบบไซส์ใหญ่ขึ้นมาเลย จากนั้นไอปอก็จะเป็นผู้ที่จะตำข้าวเหนียวค่ะทุกคน โดยใช้สากนี้เลยนะคะ อยากจะบอกว่าสากนี้หนักมาก เป็นตันเลยมั้งว่าไปเป็นตันนี้เรายกไม่ขึ้นแล้วค่ะ เราก็จะตำข้าวเหนียวให้เนื้อมันเข้ากันนะคะ บ้านไอปอเรียกมือเสค่ะ บ้านทุกคนเรียกอะไรคะ จากนั้นก็จะใส่งาลงไปค่ะ ผสมผสานนะคะ โดยมีพ่อเป็นผู้ช่วยนะคะไอปอก็กัดฟันมากเลยค่ะ ตั้งใจสุดๆเลยนะคะ เพราะว่ามันหนักเนาะ ก็ใช้แรงทั้งหมดที่มีนะคะ ดูสิเหนื่อยแรงนิดนึง ไม่ย่อท้อค่ะทุกคน เด็กดอยนะคะ ต้องมีแรงเยอะๆค่ะ นี่หัวเราะใส่พ่อนะคะเพราะปอทำงาหกนั่นเอง ลุยต่อไม่ยอมแพ้ค่ะทุกคน เราจะตำจนกว่างากับข้าวเหนียวจะเข้ากันนะคะ ซึ่งตอนนี้ปอก็รู้สึกลาแล้วค่ะ ก็ขอเปลี่ยนมือหน่อยนะคะ ให้พ่อไอปอนะคะ มาแทนค่ะ พ่อปูพ่อปูผู้แข็งแกร่งนะคะ เสียดายเขาบอกว่าไม่มีที่คาดผมนะคะ ถ้าใส่ที่คาดผมนี่เป๊ะเลยว่าไป อย่ามัวแต่โม้ค่ะทำงานทำงานใส่งานลงไปต่อค่ะ อยากถามผู้รู้ตามวันนี้ได้กินกี่โมงคะดูจากท่าแล้วไม่ได้กินง่ายๆนะเนี่ยพี่หลองไอปอก็บอกว่าไม่ได้กินแล้วจะตั้งไฟแย่อย่างอื่นกินดีกว่าพี่หลองรอกินมือเสไม่ไหวค่ะพี่สาวรอร่านะคะ ก็มาดูค่ะว่าทำอะไรกันนะคะ ยืนให้กำลังใจอยู่ใกล้ๆ เพราะตอนนี้พ่อไอปอก็หมดแรงแล้วค่ะ ทุกคนเหงื่อนี่ไหลเป็นหยดน้ำเลยค่ะ ติ้งติ้งเลยไอปอก็บอกพ่อลุยต่อค่ะพ่อมันยังไม่ละเอียดค่ะยังไม่เข้ากันเลยดูสิกำลังใจอีกคนก็มาแล้วค่ะ ก็คือยายของไอปอนั่นเองนะคะ ต้นเรื่องของการจะกินมือเสในวันนี้ขำความน้องหมามีการมองนะคะ ว่าพวกเธอทำอะไร ยายไอปอนั้นเห็นท่าพ่อจะไม่ไหวแล้วค่ะ ก็เลยขอเปลี่ยนมือนะคะ ให้ยายทำแทนค่ะ ทุกคนมาดูกันว่ายายปอจะทำได้กี่ครั้งนะคะ สากก็หนักนะคะ ดูแขนยายสีผอมบางขนาดนี้นะคะ ยายสู้ๆค่ะอ้าวตำไป ดูดูว่ายายจะไหวไหมดูจากท่านะคะ หน้าตาเริ่มเหนื่อยแล้วนะคะ ทุกคนไอปอรู้สึกว่ายายปอกำลังจะเปลี่ยนมือในเร็วๆนี้ค่ะ เฮ้ยยายบอกไม่เอาละเอาไป <laughs> ตอนนี้นะคะพุงพี่แม่ของไอปอนะคะ ก็มาตำแทนพ่อแล้วก็ยายค่ะ ทุกคนปัดโท แรงแข็งแกร่งมากเลยนะคะ ปอโคกจะล้มเลยค่ะ พี่ลอล่าก็ต้องคอยจับไว้ไม่งั้นนี่ไม่ได้กินแล้วค่ะหมึ่ยเสะของเรา เห็นพุ่งพี่แม่ตำแล้วนะคะ ก็เริ่มรู้สึกว่าเอ้ยเราน่าจะได้กินในเร็วๆนี้แหละค่ะ เพราะว่ามันกำลังเข้ากันเลยระหว่างงากับข้าวเหนียวนะคะ นี่ค่ะทุกคนหน้าตานะคะ เริ่มแล้วเริ่มแล้วแต่ยังมีสีขาวๆอยู่นะคะ แต่ว่าเห็นแล้วแบบอุ๊ยน้ำลายสอแล้วว่าอยากกินแล้วค่ะพ่อแอปเปิลก็มาตำเป็นคนสุดท้ายนะคะ เพราะว่าใกล้จะได้แล้วค่ะ ได้ที่แล้วได้ที่แล้ว ในที่สุดนะคะ เราก็ต้องยกออกมาแล้วค่ะ เพราะว่ามันเข้าแล้วก็ลงตัวกันแล้วนะคะ ทุกคนทาดาหมึ่ยเสะที่รอคอยนะคะ ในที่สุดก็ได้กินแล้ว ใช้เวลาหลายชั่วโมงเลยนะคะเนี่ยว่าไป ยกมาเสิร์ฟให้ลุงป้าที่นั่งรอเลยนะคะ มาค่ะทุกคนมากินกันค่ะโอ้โหหมึ่ยเสะที่ตำสดๆใหม่ ๆนะคะ อยากจะบอกว่าอร่อยค่ะ แล้วก็ยืดด้วยทุกคนอือหือฟินมากเลยดูแอปอสิวันนี้ที่รอคอยแล้วหนึ่งค่ะ เพราะว่ามันอร่อยจริงๆอ่ะไม่ได้กินแบบนี้มันนานมากๆเลยนะคะ มันแบบใหม่ ๆเลย มาดูพ่อกินบ้างค่ะ หมดแรงเลยทีเดียวนะคะ แต่ว่ามันอร่อยอ่ะก็คือว่าคุ้มค่ะทุกคนไอปอก็ขออีกคำหนึ่งนะคะ นี่โอ้โหยืดยืดเลยอ่ะเหมือนกับชีสเลยแต่ไม่ใช่นะ มาค่ะทุกคนมากินด้วยกันค่ะไอปอก็เรียกป้าป้าลุงลุงๆนะคะ มาร่วมกินด้วยกันนะคะ เพราะว่ามันอร่อยจริง ๆ ใหม่ๆสดๆเลย กินซะลืมไปเลยนะคะว่ามันเป็นข้าวเหนียวนะคะ ครกหนึ่งก็กินได้หลายคนเลยค่ะทุกคนเห็นกินอย่างอร่อยอร่อยแบบนี้เราก็มีความสุขแล้วค่ะ เนื้อของหมึ่ยเสะที่ตำออกมาใหม่ ๆนะคะ มันก็จะนุ่มแล้วก็ยืดแบบนี้เลยค่ะ มากินด้วยกันไหมคะทุกคนอร่อยจริง ๆ นะ อุ๊ยเต้เต้แอปเปิลนานก็ขอกินอีกคำนะคะคำสุดท้ายค่ะก่อนที่จะลาจากกันไปนะคะ เพราะว่ามันอร่อยจริง ๆ ดูหน้าสิฟินมากเลยนะคะ เห็นแล้วก็อยากกินอีกค่ะ แต่ว่าทำเองไม่ไหวแล้วนะคะ เพราะว่ามันเหนื่อยมากเลย ครั้งเดียวพอแล้วค่ะสากมันหนักนะคะ รวมวงนั่งกินนะคะ อร่อยมากเลยหมึ่ยเสะในวันนี้นะคะแอปเปิลก็จะขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ ทุกคนบ๊ายบายค่ะ